นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลาชัย มหามงคลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุตตะโศกโตกใบนี้ แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งพระควรมีเครื่องกันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่พระควรซ้อนหลอนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผูกแขน มีทั้งแหวนใส่ก่อยปัดหน่อยซอยสังวานอาหารหลายเหลือหลากสัพพะพร้อม ทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและหมากจีบปะวังหีบเดาดา มาละหอมห่วงเห่าเหล่ากองแก้วยกใส่ปะกวนส่วนกันมามวนเต่าเข้าต้มกล้วย บายสีกายหน่วยดีเกียงปอดป้ายอดไทยทศพลยานองค์มาแต่เมืองฝ่า วัดแกวงนาทักสื่อคุณสีคุณปันสมสีสัน งามสภาเท้าจึงมีปานราชาอาญาปงสิทธิ ชัยปาปอนบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลาตโตโลกังสุขังพลังอาวา วิวะโหชัยมังคลังดังนี้เป็นเขา ปรากฏเข้าเป็นปี สำริดที่ชัยโชค ประกอบโยคเป็นมิ่ง เมียขวัญตามสมควรโบราณกล่าวไว้ คันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา คันสมมาลุงตาเจ้าโคตร โพดเข้าไว้ เงินขาวลูกสาวกกเปิ้นมาดขาบพอแสน ลูกสาวกลางและสาวหล้าเปิ้นขาดค่าหมาก บ่ยากแค้นดีหลี ปูนแป้งดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายาย ฝนห้วยหำปีใหม่ ฟ้าหำฮ้องเดือนสาม ฝูงบ่าวงามมาดอบ นางงามกะกวาง บ่ให้อ้างเว้าว่าเป็นสอง ก็เป็นดองหักยิ่ง ลูกแก้วกิ่งพ่อแม่ประสงค์ ฝูงวงศาตายายเบื้องปู่เจ้าฮู้แล้ว ตกแต่งปูนแป้ง เอาคำแพงมาเป็นลูกแก้ว ปูนแป้งแล้วจึงย่อมา มีทั้งหมากอมผ้า หอมห่วงเฮาเครื่องฮับเจ้า เหลือหลายทั้งตายายพ่อแม่เฒ่าแก่ และดอมสาวบ่าวน้องงาม มาซอยยอพาขวัญเบื้องขวาเจ้าอยู่ลีลายลีลาย มาซอยยอพาขวัญเบื้องซ้ายเจ้าอยู่ลีเลียนลีเลียนเวียนซ้ายแลเวียนขวา นั่นแม่นสายจงแจกเหล้า ฝูงผู้เฒ่านั่งทางบนบัดนี้ ข้อยจักเชิญเอาขวัญผัวเมียเจ้านี้ให้เข้ามาเทียมเนื้อ มาอยู่เฮือในคิง ข้อยจักเชิญเอาขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมคู่ ตั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเยอ มาเยอ ขวัญเอ๋ย ให้เจ้ามาเสยสมของขวัญกูแก้ว มาฮอดแล้วตัดดอกโคมโคมบานจุมเจีย แม่นดอกขัดเขาตัดดอกเขาควรตา แก่สร้างงามตั้งไหล เตรียมเท้าใหม่วันนี้ ควรสมสีสองเจ้า ก็ให้มาอยู่เข้าในเนื้อในคิงมื้อนี้วันนี้ ควรจะไปสอกใส่เก็บดอกมาลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรแข่งให้เข้าสู่แข่งลีลาควรขาให้เข้าสู่คาลีลายเข้าสู่ข่ายใจยา ยามคนมาหันเห่าแห่แห่เท่าบาคารในวันวันสมเสริญแห่เจ้าขึ้นหานางตีนหัวหางกุดนาคลาวเล็กหลักพี่หลวงในดวงธรรมกาไว้ ที่นั่งให้ซ้อมควรบรบวนท่านแต่งแบ่งเป็นคู่ลงมานำลูกแก้ว พ่อแม่เฒ่าแก่ผูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสองให้จะมาปุ้นปองเป็นลูกพ่อ ผูกไว้เป็นหนอแทนเหือนสองบุญเฮืองลูกหลาหากเกิงหน้าเทียมกันคอยจักเสินเอาควรบาการให้เข้ามาเทียมไหล ลาไม่เหนือผิวบางซ้อมนางงามโยธาอินผักฟ้าปูนแปง ให้เจ้ามาเพื่อแปงเมียแพงถึงเท่าหอยหวบเขานั้นยิงเทียลากาให้เจ้ามีบุตรยิงสายบ่หน่อยคอยสวงใส พอแสนกองกับแนนให้เจ้าทุกสิ่งสั่งมามิ่งอ่านคำปาญาธรรม ตนองอาจฤทธิเดชกาลือศาสตามตำรากาไว้ อินท่านไทยตาวายพรเป็นคำสอนสั่งโลกตกขันแจวหับปาควร คือดังสาวสวรรค์มาตั้งแต่งอินเท่าแบ่งกายสอนดอกไม้สอนแซมเก่า คอยจับเสินเอาขวนเจ้าพร้อมพำ ตั้งสองว่ามาเยอะมาเยอะ ควันเอ่ย ยามเมื่อตาเว้นคำลงหลับป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงลงหลับป่าใหม่ ให้กวนนางมาเตรียมนางยาสาแม่เจ้าแอมตวมสาคอยหา มีตั้งผากาสาแปรลายสอนเสือรัศมีแก้วเหือปักแสวไม้แดงกวนจอมแพงให้เข้ามาเทียมคู่ กวนเจ้าไปอยู่ปากป่าแดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ กวนเจ้ายังอาลัยถึงสู่เก่าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ให้เจ้ามาสะเก็ดเก่าตัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาทาจันแม่เจ้าแต่งไว้ ให้เจ้ามาตัดดอกไม้ของเกศสวยรวยมวยผมงามประสงค์ใส่ซอง ฝูงหมู่บ่าวพี่น้องบ้านไตคอยหานางธิดาบ้านเหนือเปิ้นมาคอยเบิ่งหน้า เปิ้นสาเจ้าบุญกวางสุภายให้จะมาเสวยง่ายป้าควรแต่งไม่ให้ได้ผ่อนเข้าใคร ควรเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณเก่าไว้ หมอบอกให้ว่ามือนี้วันนี้คอยจักเอาสองสี ยังมอนสอนเสือให้เจ้าได้สืบเสือพ่อแม่แทนเฮือน วันปีเดือนฝนลงห้วยหำวัน7-8 ค่ำให้เจ้าอยู่จำศีล เดินนางเด้อวัน14-15 ค่ำ ให้เจ้ายินดีตักบาตรอย่าให้ขาดทานศีลเตชายาควรคิวให้เข้ามาอยู่คิวลีลา ควรตาให้เข้ามาอยู่ตายี่แยมควรปากแก้มและควรคางควรเอวบางกลมคิว ควรเอวบางควรนมพำพร้อมให้เข้ามานั่งล้อมอ้อมอยู่ พระควร ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย วันนี้แม่นวันดีมือนี้แม่นมือเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้คอยทานได้ แทนเหือนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ นอนตื่นได้เงินแสนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้แขนเท้ากาย แขนนางก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ ข้าวเต็มจางหล่นคือ ก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้3 วันให้เจ้าได้แก้วมงคล มาถ้าเจ้าเด้อ5 มือให้เจ้าได้เสื้อผ้า มาหาเจ้าเด้อ ให้แขนเท้ากายแขนนางสุขสบายพำพร้อม ให้มีใจอ่อนน้อมตั้งต่อจมเจยผู้เป็นเคยให้เจ้าทำใจกวาง เจ้าอย่าได้กล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใดไล่ไกลให้เจ้าว่าสู้ไล่มาให้เจ้าว่าเสไล่กล้วยให้เจ้าว่าเฮือเจ้าอย่าดื้อเตเตียวสุยลุยต่อหน้าเจ้าโค ด ปากอย่าโพดสรรพสิ่งอันใดให้เจ้ามีใจใส่ต่อนางแก่นไทย ผู้เป็นเขยเจ้าอย่าแข่งคำเว้า เห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกรง ผู้เป็นผัว เจ้าอย่าเซ็งเสียงปาก อย่าไปถากคำจา คันไปไฮ่ให้เจ้ารีบมา คันไปนาให้เจ้ารีบด่วน อย่ามักม่วนเหลือหลาย อย่าตื่นสายลุกยาก อย่าได้ปากเกินโต ผู้เป็นผัวให้ฮักเมียจนแก่ ให้คือพ่อคือแม่ของโต อย่าปะโลลอบาน อย่าขี้คร้านนอนเว็น อย่าไปเห็นสาวแก่ อย่าไปแก่กลัววง อย่าไปโกงใส่โคตร อย่าเว้าโพดคันเห็น เฮ็ดบ่เป็นให้เจ้าถามไถ่ เด้อคำเด้อ เฮ็ดบ่เป็นให้เจ้าถามไถ่ อย่าไปใหญ่กว่าลุง อย่าไปสูงกว่าป้า อย่าไปด่าพงหวาน อย่าไปพานสุมแสง ผู้เป็นเมียเจ้าอย่าแข่งคำเว้า ตื่นแต่เช้าลุกก่อนผัวโต อย่าเสียงโหวดสุยเสียด อย่าไปเกียดไว้ว่า คันไปไฮ่ให้เจ้ารีบมา คันไปนาให้เจ้ารีบเต้า เป็นผู้บ่าวเจ้าอย่าไปซ่อนหล่อนเส้นแล่น คันได้ยินเสียงแคนเจ้าอย่าไปลำฟ้อน อย่าไปย้อนใส่เสียงกลองละนางเอ๋ย เจ้าอย่าไปจองหองใส่ปู่ใส่ย่า อย่าไปด่าอาวอา คันไปมาให้เจ้าคมเคียม อย่าให้เสื่อมสุมแสงละนางเอ๋ย เจ้าอย่าไปแฮงปืดปาด อย่าประมาทปู่ย่าของโต อย่าไปโสความเก่า อย่าไปเล่าความเดิม อย่าไปเสริมคนอื่น อย่าไปตื่นเสียงคน อย่าไปวนเอาของเพิ่น คันเพิ่นเอิ้นจั่งคอยขาน คันเพิ่นวานจั่งคอยซอย ให้เจ้าไปคอยมาคอย เห็นโคตรวงวานละนางเอ๋ย เจ้าอย่าไปพานเถียงพ่อเถียงแม่ เห็นคนแก่ให้เจ้าจะไข เด้อนางเด้อ เห็นคนแก่ให้เจ้าจะไข เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักแม่ผัว เจ้าอย่าเว้านัวนัว ควรผัวเซิงสู่ เจ้าผู้ฮู้นักปราชญ์ฟังธรรม เถิงเดือนดำ อย่าได้ไปเที่ยวเล่นยามค่ำ เฮือนหลังต่ำนั้นแม่นเฮือนอา ชายคาสูงหลังใหญ่ กะถอดใส่ปันลมทรงกลม นั้นแม่นเฮือนพ่อ เกยซานต่อหลังสูง แม่นเฮือนลุงเฮือนป้า ได้กินซี้นให้เจ้าส่งเฮือนอา ได้กินปลาให้เจ้าส่งเฮือนย่า เปิ้นสาเจ้าบุญกว้างสู่ภาย มีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้เจ้าได้ลูกแก้วเกิดฮ่วม อุทธร ให้เจ้าฟังคำสอนตายายพ่อแม่ ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้าย เจ้าอย่าเหลียวดูซ้าย ตาเบื้องขวา เจ้าอย่าแลหาสู่ เถิงยามแลงให้เจ้าแต่งพาข้าว เถิงยามเช้าให้เจ้าแต่งพางาย อย่าได้นอนหลับหลาย ตื่นสายผิดฮีต ให้เจ้าจีบหมากไว้ ประสงค์แต่งพางาย เจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า เหล้าไหน้อยให้เจ้าย้ายไผ เหล้าไหใหญ่ให้เจ้าย้ายขุน มือมงคลของเจ้านางแก้ว หมอเก่าแล้วสำเติมถวายพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลก เจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ควรเจ้ามาฮอดไฮ่ อย่าไปสนป่านา ควรเจ้ามาฮอดนา อย่าไปสนป่าเขา ควรเจ้ามาฮอดเหย้า ให้อยู่สุมกินเย็น ขอให้ลูกหลานหลาย แห่แหนมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ ให้ขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆ ให้หนีห่างไกลสูญ ให้พวกเจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ควรเจ้ามาฮอดแล้ว ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติง ตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแฮง บ่แก่บ่เฒ่า ให้ได้เป็นเจ้าโคตรตุ้มหมู่ วงศา ว่ามาเยิม ขวัญเอ๋ย ขวัญผัวให้เจ้ามาสมเมีย หนีนำหนีนำ ถึงยามค่ำให้เจ้าเข้าบ่อนนอน หัวเฮียงหมอนให้เจ้าฮักห่อ ให้เจ้าตั้งหน้าต่อกระทำแต่ความดี ความสุขมีเพียงพอบ่น้อย แลงค่ำคอยให้เจ้าอยู่สวัสดี ชยตุภวัง ชยมังคละ ชยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต ศรีศรีสิทธิชัยพิรมพรหมะ สวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ กับทั้งครุฑนาคอยู่ฟากฟ้าภายบน เจ้าจงพาลี้พ้นขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ กับทั้งสักกุตนวิเศษภาวนา เจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้ว ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีโชคชัยชนะผาบแพ้ผจญมาร ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างๆ กัน บางพ่องปรารถนาให้หายโรคาพยาธิ บางพ่องปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิ่ง ฮู้แจ้งสิ่งของทาน จงเสด็จญาณขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเทอญ